มาด้วย
สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ
อ๋อมาส่งสองเจ้าเลย
ข่าวดี
ครับผม
นะของมาส่งแล้วนะ FC
ไอ้แม่เรียกรถให้เพิ่นรถปล่อยตันตันอยู่
ก็ยู่ไปเลยบ่
โอ้นี่ครั้งหน้ารถเจ้าพงไง
เดี๋ยวให้ช่างพงขยับรถก่อนเจ้าของรถเข้าไปตามเจ้าอยู่หน้าปากซอย
ไปคนละซอยไหมพี่
ตอนนี้
มันแอบไปได้ไหมตรงนี้
โอ้หมดกันเนาะ
เลี้ยวไปนี่ได้ไหมโอ้ไม่พ้นไม่พ้น
เอาลงหันก็ได้นะเอาลงหันก็ได้
ไม่พ้นไม่พ้นถ้าไปอย่างนี้นะ
ตอนนี้ทางร้านก็มาส่ง หลังคาครับผมหลังคา ซุปเปอร์เอ็มนะครับแล้วก็ไม้ฝาเชื้อราครับผมก็จะสั่งไว้เช้า
ฮะ ช่างพงไปไหนโน่นบ่
คนเลยคนละซอย
FC
โอ้คนละกล้องเลยโอ้เจ้าคนละกล้องเลย
มันสิ
ก็มารับ
มันคนละซอยไง
คนละซอยเลยได้คนละกล้อง
คนมาซอยไปรับซอยนี้
เจ้า
โอ้นะครับผมนี่มาถึงแล้วนะครับผม
พี่เขาผัดมาซอยเมื่อกี้ซอยคุณยายน่ะ
เดี๋ยวนะ FC
โอ้ยไปลัดทางหนึงเขาทางหนึง
มายับรถให้เพื่อนแม่
มาทาง ไปลัดทางนี้ไปเขาทางนี้
ล่าสุดนะของใหญ่มาส่งใน FC บ่ต้องขยับแล้วบ่เอานี่เลยเหรอ
เนี่ยเพิ่นบอกให้ขยับแล้วบัดที่นี่
เพิ่นเมื่อยตา
<laughs>
เพิ่นเมื่อยตา
ด่าวะ
เพิ่นสิลงนี่เลยล่ะ
ลงมานี่บ่
แม่พี่
พูดแล้วให้เพิ่นขนไปข้างในพูดละ
อ้าวเอาเข่าไปคุณแล้ว
ลงไปนี่แหละรถป่าไม้เขาแล่นเขาแล่นออกประจำเด้ อย่าวางไว้ถนนเด็ดขาดไม่เอาไม่เอา เราทำงานเราต้องรอบคอบ
เอาเข้าไปตรงนู้นเลย
อยู่นี่ข้างหน้าไงข้างใน
แล้วใครโทรมาอีก
นี่ก็ ของที่เราสั่งนะ
เดี๋ยวไหม
อ่ะ สวัสดีนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ มี FC โทรมาเนาะ นะครับผมก็รับสายนะ FC
FC โทรมา
โทรมาเฉยๆไม่มีข่าวดี
แจ้งข่าวดี อ๋อไม่มีเหรอ
ใช่เขาโทรมาว่าไม่เห็นช่องผม
อ๋อ
เขาก็เลยสอบถามว่าไม่ได้ลงคลิปเหรอ
เสียบไฟมาแล้วบ่ลูก
น่าจะถูกปิดกั้นเนาะ
คนเสียบเฮอแล้วบ่ตะพุนน่ะ
เขาวันนั้นใน เขากดยกเลิกติดตามก็เลยไม่เห็น
เอิ้นบ่อยแม่เป่าเสียบให้ไฟนะ
<laughs>
ล่าสุดนะมี ของมาส่งเนาะ นะครับก็ ครั้งแรกที่รถหลังคาเหล็กเตางอยหลังคาเหล็ก มาส่งไกลที่สุดเท่าที่เคยส่ง นี่ถ้าเกิดไม่เกรงใจผมว่าจะสั่งโน่นนะไปที่บ้านผมเลย นะครับ ไปไหมครับกุสุมานประมาณ
กุสุมาน 100 โล
ไปครับไปครับ
ไป
ต้องคุยกับเจ้านายครับ
เออเอา
เมื่อวานเนี่ยผมไปซ้ำหมอนะวันเนี่ย
นะ
โอ้
บ้านหวยคุณน่ะ
ครับฟังซ้ำหมอมันนะ
ปอด
ไปแล้วสีธาตุก็ไปมาละ
บ่
ไปหมดครับแล้วแต่เจ้านาย
อัน
โธ่
ขอแต่ให้ราคา
บ้านเกิดผมก็ทางคุณแล้วสามหมอคุณแล้ว
ขอแต่ราคาเต็มเนาะ
เมื่อวานพากันแล้วไปทางวาริศ
ครับ
โอ้
ไปพ่อโค้มา
ไปส่งถึงบ้านช่างพงเลย นะ
วังสามหมอ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะ
วังสามหมอ
FC
จะพงช่วยบ้านไหนอ่ะ
แสดงว่ายังพงจะมาสั่งของที่นี่ก็ได้นะนี่
เดี๋ยว มีข้าวส่งเป็นกิโลมั้ง
นี่นะ FC ไม่น่าเชื่อว่าร้านหลังคาเหล็กเตางอยจะส่งไกล ใกล้ได้หมด
เดี๋ยวข้างหน้านี่
นี่ยังนี่
ข้างหน้าใช่ไหมนี่เดี๋ยวยกของออกไปก็โล่งแล้วนี่
เออด้านหน้าเลย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
วางข้างหน้า
อันนี้มันเป็น
เอ็ม
บ่อหลังข้างน้ำ
เดี๋ยวโอเค นี่นะเดี๋ยวยกย้ายข้างหลังหนึ่ง
นี่นะท่านผู้ชมทุกท่านก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเป็นข่าวเป็นคราว
อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ครับ
ฮะเสร็จแล้วเหรอ โอ้เขาทีเดียว2คลิปเลย โอ้ลุงนี่โทรศัพท์เครื่องใหม่โอ้เจ้ากันสั่น
สันอยู่
จริงๆได้โทรศัพท์กันสั่นแล้วไม่น่าจะถือนิ่งขนาดนั้นถ้าเป็นผม
อันยาวนี่เขาไว้ใส่
อย่างนี้เลย
นะ
ไว้ด้านหน้านี่
เดี๋ยวผมเดินให้ก็ได้ครับ
เออเอา
ด้านข้างน่ะ
วางบุตร
มันฟังมันได้เรียบเรียบหนึ่ง
วางบุตรแล้ว
อันนี้ครับเต็มครับเรียบอันนี้แผ่นมุง
โอ้ นี่นะคน
ตัวบ้าน FC
มาไกลสิ
นี่ครับ
ที่มาส่งของนี่เขาใช้หัวนะ FC
คนมีหัว
โอ้ก็ใช้หัวทำใช่ไหม
เขาใช้หัว เขามีหัวนะนี่
ถ้าโพธินี่จะใช้อะไร
ผมก็ใช้อย่างอื่น คือขยับติดแทะ
ทำไมยกเอาอยู่ ยกยายอยู่
คือบอกเอาไปผุนแล้วนะเอาไกลๆแล้วนะ
แบบนี้จะขึ้นง่ายครับมันดึงขึ้นเลยนะ
โอ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่ไปหลังอยู่นี่ ครับผม
ให้มาทางหนึ่งแต่เข้าทางหนึ่ง
โอเคนะครับผม
ของมาส่งนะท่านผู้ชม ของใหญ่
จัดหนักจัดใหญ่
นี่นะ ไม่ว่าใกล้หรือไกลก็ส่งหมด ขอแค่เจ้านายบอกให้มา ได้หมด
อยู่ที่เจ้านายครับจะใกล้จะไกลอยู่ที่เจ้านาย
ถ้าสดชื่น
เราเอาไม้แล้วใช้ไม้แล้วนะ
เอามาอีกคันนึงแล้วนะ
มาล่าสุดผมล่าสุดโอ้เขาเลี้ยวครับเขาเลี้ยวนะโอ้โห
ไม่ใช่เนาะไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้นึกว่าไกล
น่าจะไม่ใช่นะ
นึกว่ามาส่งของเราเอาจอดนั่นน่ะ
โอเคครับผมก็เลอะเทอะกันใหญ่แล้วนะพี่น้องก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับผม
โอ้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 